คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของรู้เขารู้เรางวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารู้เขารู้เราให้เลขหกกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกสี่ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารู้เขารู้เราให้เก้าสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้เก้าสองออกเก้าสองถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รู้เขารู้เรายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาตัวตัวเดียวแน่นอนบนล่างงวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวเดียวแน่นอนบนล่างให้เลขสามตัวเดียวให้เลขสามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตัวเดียวแน่นอนบนล่างให้เลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้เลขสองเลขสองเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ ตัวเดียวแน่นอนบนล่างยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม คำมาต่อกันเลยครับมาต่อที่แนนซี่งวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแนนซี่ให้เลขเก้าตัวเดียวให้เลขเก้าซื้อสองตัวให้หนึ่งเก้า หกเก้า สามเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแนนซี่ให้เลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้เลขสองเลขสองเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้แนนซี่ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อจอมขมังเวทงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจอมขมังเวทให้เลขหกกับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกเจ็ดชุดสามตัวให้สี่หกเจ็ดถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามสาม สามเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจอมขมังเวทให้สองเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้สองเก้าออกเก้าสองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จอมขมังเวทยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อสุดยอดความแม่นยำงวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุดยอดความแม่นยำให้เลขสี่ตัวเดียวให้เลขสี่ชุดสองตัวให้ศูนย์สี่ สามสี่ หกสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุดยอดความแม่นยำให้เก้าสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้เก้าสองออกเก้าสองถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันดูว่างวดนี้สุดยอดความแม่นยำยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อยอดตำรางวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดตำราให้เลขหกกับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกสาม หกแปดชุดสามตัวให้ เก้าหกแปด ศูนย์หกหนึ่ง ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดตำราให้สองเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้สองเก้าออกเก้าสองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ยอดตำรายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อจ๊ะทิงจางวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ๊ะทิงจาให้เลขสามกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดชุดสามตัวให้สองสามหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจ๊ะทิงจาให้เลขสองกับเลขห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้เลขสองกับเลขห้าเข้าเลขสองเลขสองเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้จ๊ะทิงจายังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อได้อาจารย์มีโชคงวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์มีโชคให้เลขหกกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหนึ่งหก สองหก เจ็ดหก ศูนย์หกถ้าเลขเก้ามาก็จะมีหนึ่งเก้า สองเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์มีโชคให้เลขห้ากับเลขแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดให้เลขห้ากับเลขแปดเข้าเลขแปดเลขแปดเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์มีโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อสนามชัยเขตงวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสนามชัยเขตให้เลขสามเลขสี่เลขห้าเลขเก้าเด่นเลขสี่กับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามสี่ สามแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สี่ สี่แปดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสี่ ห้าแปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสี่ เก้าแปดชุดสามตัวให้ เจ็ดสามสี่ เก้าสี่แปด หกห้าสี่ หนึ่งเก้าแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสนามชัยเขตให้ แปดเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดให้แปดเจ็ด แปดเจ็ดเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สนามชัยเขตยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อได้อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านงวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์พิชิตโชคเงินล้านให้เลขศูนย์เลขหกเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสอง หกสาม หกห้า หกเก้าถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดคำไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อตาแปะเก้าเก้างวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตาแปะเก้าเก้าให้เลขสี่เลขหกเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สาม สี่หก สี่แปด สี่เก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสาม หกหก หกแปด หกเก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ตาแปะเก้าเก้าจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อแม่ตะเคียนทองให้โชคงวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม่ตะเคียนทองให้โชคให้เลขสี่กับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ถ้าเลขสามมาก็จะมีศูนย์สาม สองสาม ห้าสาม เจ็ดสาม แปดสามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้แม่ตะเคียนทองให้โชคจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์สิบสำนักงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์สิบสำนักให้เลขสามเลขหกเลขสี่เลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามสอง สามสี่ สามแปดถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสอง หกสี่ หกแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สาม สี่หก สี่เก้าถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้าชุดสามตัวให้ เก้าสามสอง เจ็ดหกสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์สิบสำนักจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเจ้าพ่อปากแดงงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ้าพ่อปากแดงให้เลขสี่เลขห้าเลขสามเลขสองเด่นเลขสามรองเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ ศูนย์สาม สามสอง สองสาม สามเจ็ด เจ็ดสามชุดสามตัวให้ แปดสามเจ็ดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สาม สามสี่ สี่ห้า ห้าสี่ สี่เก้า เก้าสี่ชุดสามตัวให้ แปดเก้าสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดคำไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เจ้าพ่อปากแดงจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาโดย @Panya งวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า @Panya ให้เด่นเลขเจ็ดรองเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามสี่ สามหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา @Panya ให้แปดศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดให้แปดศูนย์ แปดศูนย์เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ @Panya ยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อไอ้ไข่ให้โชคงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ้ไข่ให้โชคให้ชุดสองตัวให้ ศูนย์แปด สามแปด ห้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาไอ้ไข่ให้โชคให้เก้าสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้เก้าสองออกเก้าสองถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ไอ้ไข่ให้โชคยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อฝันเป็นจริงงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝันเป็นจริงให้ชุดสองตัวให้ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า กัน หกศูนย์ ชุดสามตัวให้ เก้าศูนย์ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ฝันเป็นจริงจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น สามหนึ่ง สามสี่ สามหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ชุดเด่น ศูนย์สามสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ